ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ วันนี้ดูแปลกตามากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าเราจะมาเหมือนเดิมค่ะ ก็คือคลิปดวงความรักค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของชาวธาตุลมนะคะอ่ะธาตุลมนะ กวางเปิดในเรื่องของพลังงานไว้ให้แล้วค่ะ เราจะได้ไม่แบบ เวิร์นเวอร์กันเลยทีเดียวค่ะอ่ะมาดูนะคะ พลังงานค่ะของชาวธาตุลมนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ดูนะคะ เป็นไพ่เหมือนเป็นเทวดา องค์หนึ่งเนอะแล้วดูเหมือนแบบ ท่านกำลัง แบบ มีอยู่แบบวงแหวนอยู่ข้างบนเป็นเหมือนแบบเป็นลมเป็นพายุเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย ทุกอย่างเคลื่อนที่รอบๆตัวท่านเนี่ยด้วยความแรงด้วยความ มันมีลมมันมีพายุอยู่นั่นแหละ คือนั่นหมายถึงว่า ช่วงเนี้ยอะไรก็แล้วแต่ เกิดขึ้นกับคุณอ่ะ มันอาจจะแบบฉับพลันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีนะคะ เรื่องไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ โอ้โห มันขึ้นมาแบบ เรื่องดี ก็ดีไป เรื่องไม่ดีก็รู้สึกใจหาย ใจหายวาบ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 เลยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ละค่ะ แต่อยู่ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นละค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็ไปนะคะ การเงินนะคะ อาจจะมีการได้รับเงินมาแบบกะทันหันทันด่วน ในเมื่อมันกระทันหันแล้วอะมันก็จะออกไปอย่างกระทันหันค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ มันเหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเงินร้อนด้วยล่ะค่ะนะหนึ่งนะดูจากสีนะคะ สีเป็นไง สีแดง แดงเพลิงนะคะอ่ะมันก็สมควรละที่จะเป็นเงินร้อนนะคะ หรือไม่กับการที่เราต้องใช้อะไรที่มันกระทันหันทันด่วนทันเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินนะคะ หรือว่าการงานนะคะอะไรก็ได้นะคะ ในรูปแบบอะไรก็ได้นะ ที่เราต้องใช้นะคะ ระวังไว้หน่อยนิดนึงก็ดีค่ะ เราจะต้องเผื่อไว้ คือเผื่อในที่นี้หมายถึงว่าอะไร เราต้องมีแผนหนึ่งนะคะ มีแผนหนึ่งนะไว้แผน A แผน B แผน C ไว้ เราจะต้องแบบ ไม่ประมาท ไม่ชะล่าใจ ไม่ประมาทกับชีวิตนะคะ อย่าลืมนะคะอ่ะมาดูเรื่องของคนโสดกันเนาะ คนโสดมีไพ่อะไรบ้าง เดี๋ยวกวางจะอ่านไพ่ให้ดูนะ ว่ามีไพ่อะไรบ้างนะ ถ้าเกิดใครได้แบบ ดูช่องกวางมานานพอสมควรน่าจะได้บ้างแหละนิดนึงนะคะ มีไพ่3ถ้วยนะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ตามด้วย2ถ้วยอีกนะคะ ตามด้วย1เหรียญด้วยนะคะ แล้วก็ ราชาเหรียญ คนโสดเนี่ยจะบอกเลยนะคะว่าเหมือนกับ โอ้โหฟ้าประทานสรรสร้างมาเหลือเกินอ่ะคือ อ่ะในหนึ่งนะคะเขาคงคิดนะ มันมีจินตนาการอ่ะมันมีจินตนาการไหมว่าฉันจินตนาการว่าฉันอยากจะเจอคนแบบนี้ในชีวิตฉันเป็นแบบนี้นะฉันอยากจะเจอคนพ่อบุญทุ่มเป็นแบบนี้นะคะพ่อบุญทุ่มขนาดนี้ยังไม่พอนะคะ เป็นคนที่ใช่เลยสำหรับฉันนะคะเป็นคนที่ฟ้าส่งมาโชคชะตาลิขิตนะคะเท่านั้นไม่พอยังคงเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่โซลิดมากๆเดินก้าวหนึ่งแล้วแบบแข็งอ่ะคือแบบไป step 2 step 3ได้อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็นี่นะคะ3ถ้วย จากนี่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 มาจนถึงการแต่งงานนั่นเองนะคะทั้งหมดนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนั่นคือความฝันจนมาถึงตรงนี้ทำไมถึงเป็นความฝันรู้ปะ มันมีเด็กคนนี้ขึ้นมา นาวีมากๆนะคะมันคือการไร้เดียงสาคือการคิดอะไรไม่ถี่ถ้วนการคิดอะไรแบบว่าเด็กๆการคิดอยู่ในความฝัน คนเนี้ย เขาจะเป็น dreamer เขาจะ dreamy มากๆนะคะเขาจะฝันนู่นฝันนี่ฝันนั่น ดังนั้นคนโสดช่วงนี้นะคะ มันกวางไม่ได้เห็นถึง ไม่ได้เห็นถึงพลังงานที่มันเป็น toxic หรือว่าเป็นพลังงานที่มีความเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ในใจมากนักนะคะ แต่เห็นถึงความพลังงานที่แบบว่าฉันพร้อมที่จะโลดแล่นไปอยู่ในแบบ เฮ้ยโลกใบใหม่แล้วนะคะฉันพร้อมที่จะอยู่โลกใบใหม่แล้วแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในโลกใบใหม่เนี้ย มันน่ากลัวเนอะ มันน่ากลัวเนอะแต่ว่าเด็กคนนี้เขายังไม่รู้เรื่องไง เขาจินตนาการไว้ว่าถ้าฉันจะได้เจอคนนี้นะฉันจะได้เจอคนที่ใช่นะพอฉันเจอคนที่ใช่นะคนที่ใช่รักฉันนะรักฉันเมื่อไหร่ฉันจะต้องแต่งงานอะไรแบบเนี้ย เขายังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่เลยนั่นคือตัวคุณนั่นแหละค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะคะต้องระวังนะคะระวังนะระวังจะมีคนจำพวกนี้ค่ะ ที่มาเป็นแบบนี้ค่ะคนมีคู่นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบมีเงินมีทองนะคะมาในรูปแบบนี้นะพยายามมาโปรยเสน่ห์ใส่คุณนะบางทีเขาอาจจะมีคู่แล้วก็เป็นไปได้ค่ะ นี่ก็หมายถึงบางทีสามขาเหมือนกันนะ หมายถึง ไม่ใช่รักเรา 2-3 คนนะคะไม่ใช่รักเรา2คนนะคะอาจจะเป็นรักเรา 2-3 คนเนาะ ประมาณนี้นั่นแหละค่ะนะต้องระวังให้ดีอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ อันนี้กัน ให้เขามาแนะนำนะคะว่าจะอย่างไรนะคะ ขอไพ่คำแนะนำนะคะ มันใหญ่เกินมือกวางมากเลยนะคะ หนึ่งใบนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ ไพ่เขาบอกมาว่านะคะง่ายๆสบายๆหนึ่งใบแล้วนะอีกหนึ่งใบเขาบอกว่ามรดกตกทอด มันเหมือนกับว่ามาที่ง่ายๆสบายๆก่อน จริงๆแล้วอ่ะ ชีวิตของชาวธาตุลมคนโสดมันก็ง่ายๆสบายๆอยู่แล้วนะคะดูอย่างเด็กคนนี้ก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบไปซีเรียสมากนักว่าฉันจะต้องมีความรักแบบนี้หรืออะไรแบบนี้ฉันเป็นแค่เด็กช่างฝันไปวันๆเท่านั้นเองฉันต้องการแบบไหนฉันก็ฝันไปวันนั้นวันนั้นฉันก็ฝันไปเดี๋ยวคืนต่อไปฉันก็ฝันอีกเรื่องนึงแล้วแหละอ่ะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ ให้มันง่ายๆสบายๆเนาะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไป take serious นะคะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่หมายถึงอะไร การที่คนเข้ามาหาคุณนะคะเข้ามาในชีวิตประจำวันน่ะ ไม่จำเป็นจะต้อง say no กับเขานะไม่จำเป็นต้อง say no กับเขาเสมอไปนะ ค่อยๆคุยค่อยๆเจรจานะคะ รู้ให้เรา เรียนรู้ทัศนคติเขาก่อนอย่าเพิ่งไปเบรกเขาว่าเฮ้ย ไม่น่าคบหรืออะไรแบบนี้นะคะ อ่ะมรดกตกทอดมันมีสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ อ่ะ เห็นไหมอันนี้คือคนแก่คนหนึ่งนะคะคนที่มีอายุคนหนึ่งก็ได้คนนี้เขาก็มีอายุเหมือนกันเห็นไหม คนคนนี้นะคะสองคนนี้นะคะที่เป็นคนที่ ถ้า พ่อแม่คุณยังอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบปู่ย่าตายาย คนที่ล่วงลับไปแล้วแล้วแบบเคยเลี้ยงคุณมาห่วงคุณมากนะคะ เขาอาจจะคอยดูคุณอยู่ในเรื่องของคู่ครองก็ได้นะคะคอยที่จะแบบว่าเจ้ากี่เจ้าการในเรื่องของคู่ครองแต่ถามว่ามันสามารถทำได้ขนาดนั้นไหมมันทำไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาอยู่คนละภพภูมิกับเราแต่เขาแค่อยากจะคอยดูเฉยๆนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ คนโสดนะจ๊ะ คนโสดอ่ะเดี๋ยวกวางเก็บไพ่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นไพ่สำรับแรกเลยนะสำรับแรกเลยที่กวางอ่ะเริ่มดูไพ่ยิปซีนะคะ อ่ะมาต่อนะคะ ไพ่ ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมีไพ่ ราชินีถือดาบนะคะ Temperance นะคะ แล้วก็ King ถือถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วย เจ็ดไม้ค่ะตามด้วยเด็กถือถ้วยค่ะ เอ๊ยยังไงนะ เหมือนตัวคุณนั้นอยากจะตัดเหลือเกินอยากจะตัดเหลือเกินตัดเพราะว่าอะไรเพราะว่า บางครั้งแล้วในการที่ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเขามีพันธะอยู่แล้วเขามีครอบครัวอยู่แล้วเขาไม่สามารถเลิกได้ที่เขาเลิกไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขายังมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่นั่นเองค่ะ การที่เขาเป็นนายการที่เขาเป็น King of Cup เนี่ย การที่เขาเป็น King of Cup เขาจะต้องรับผิดชอบหน้าที่ที่เขามี เขาเป็นพ่อของลูกเขาก็จะต้องเป็นพ่อของลูกนะคะแต่ว่าพอเขาทำหน้าที่ตรงนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็จะหลีปี้หาแบบว่าวิ่งเข้าหาคุณเลยนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์อยู่อย่างแบบนี้แหละค่ะ Temperance ค่ะ Temper แปลว่าอดทนนะคะ อดทนอยู่อย่างนี้ค่ะไปไปมามาสังเกตในน้ำนะสังเกตน้ำในตรงนี้นะคะเห็นไหมมันคือการเทไปเทมาเทไปพอเขาเทมาได้ตรงนี้ละตรงนี้เต็มละเขาก็เทกลับมาตรงนี้ มันเหมือนการรักษาสมดุลค่ะ การรักษาสมดุลระหว่างพวกคุณนะคะ พอคุณรู้อยู่แล้วว่าอ่ะ ว่าเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปละเดี๋ยวต้องไปบ้านนู้นละพอไปบ้านนู้นเสร็จคนนี้รีบรีบรีบหลีมาหาคุณอะเพื่อรักษาสมดุล เพื่อให้คุณอยู่ใน control ได้เพื่อให้ฝั่งนู้นอยู่ใน control ได้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยนะ ทุกคนเป็นคู่แข่งกันเองหมด โดยที่อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ เขาคนนี้เขาไม่ได้อยากให้ทุกคนเป็นคู่แข่งนะคะ เขาไม่ได้อยากบางทีนะคะ อันนี้กวางไม่สามารถไปจัดตัดสินได้นะคะ เขาอาจจะแบบไม่ได้อยากให้ทุกคน มาทะเลาะกันหรืออะไรกันเนาะ แต่ว่ามันด้วย nature แล้ว การที่ผู้หญิงจะอยู่ด้วยกัน ที่เดียวกัน หรือ คนละที่คนละบ้านอะ มีปัญหาได้อยู่แล้วเนอะ มันมีปัญหาได้อยู่แล้ว อย่าได้มองหน้านะอย่าได้มองหน้านะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะขึ้นขึ้นขึ้นนะคะ มันมีอยู่แล้ว คุณรู้สึกเหนื่อยทั้งที่คุณเป็นคนที่อะไรรู้ไหมคุณเป็นคนที่แบบ ฉันจะตัดแล้วอะ ถ้าเธอไม่มาภายใน10นาทีเนี่ยฉันจะตัดแล้วอะฉันจะตัดแล้วอะ แต่ดันคนของคุณนั้นโผล่มาตอนที่แบบ9นาทีพอดีอะตัดไม่ลง ตัดไม่ได้ตัดไม่ขาดอะมันมาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอันนี้กวางยกตัวอย่างนะคะ ในกรณีสมมุตินะคะเลยตัดไม่ได้สักที อะไรประมาณนั้น เนี่ยแล้วบางทีเนี่ย มันเหมือนกับว่าอะไรรู้ไหมมันตลกตรงไหนรู้ไหมตลกตรงที่ว่าพวกคุณน่ะเป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา แต่ก็เหมือนกับการที่ว่า คุณไม่รู้จักกันเลยตลอดทุก เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เหมือนกับว่าคุณก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันมากมายเหมือนกับมาเรียนรู้เริ่มกันใหม่ว่า เฮ้ย เขารู้สึกยังไงอะ ทั้งที่น่าจะรู้อยู่แล้วอะน่าจะรู้อยู่แล้วเนอะไม่งั้นคุณก็ต้องมานั่งเครียดอยู่แล้วไม่งั้นคุณจะต้องมานั่งดูไม่ คุณต้องมานั่งดูคลิปนี้หรอว่าเฮ้ยเขารู้สึกยังไงกับฉันไม่งั้นคุณต้องมานั่งถามกวางหรอเฮ้ยคุณกวางขอสามคำถามนะ อยากรู้ว่า ระหว่างเขาอะกับคนนั้นอะ เขารู้สึกกับใครมากกว่ากันน่ะ เห็นไหม มันเรื่องของความรู้สึกทุกๆวันของคุณน่ะมันเหมือนมี chapter ใหม่เกิดขึ้นมันเหมือนมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หรรษามากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรา มาดูกันเนาะอ่ะ ขอให้กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมา นี่คือกวางจะนอนแล้ว <laughs> ทาครีมจะนอนแล้ว อ่ะหนึ่ง โอ้ คนที่มีอำนาจบารมีที่อยู่ที่บ้าน ไม่ใช่ใครโอ้ เก็ตเลย การที่ขนาดแม้แต่คุณน่ะที่เป็นQueen of Swords อะ ไม่สามารถออกไปจากตรงนี้ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเขาอะที่แม้แต่เขาเป็นแค่คนหน่อมแนมคนนึงนะ ที่เป็น King of Cup นะ หน่อมแนมคนนึงนะแต่ไพ่แนะนำของเขาคือแบบนี้เลยนะคะ เขาเป็นคนที่มีอำนาจมากๆเลยนะ ดูสิดูถึงเห็นไหม ครุฑเชียวนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ นี่ก็คือโลกที่3นะ ท่านโยมนะกอบลินกอบลินกันมาลุงยมลุงยม อันเนี้ยมันหมายถึงแบบว่า เขาเป็นโลกทั้งโลกเป็นโลกทุกใบของคุณเลยนะคะ คุณเหมือนมีชีวิตอยู่ได้ เพราะเขา กวางไม่รู้กวางพูดเกินจริงไปหรือเปล่านะถ้ากวางพูดเกินจริงไปกวางขอโทษนะคะ ในตัวคุณคุณรู้สึกว่า ไม่ว่าจะมีกี่ชั้นสวรรค์หรืออะไรเท่าไหร่เนาะ หรือกี่โลกกี่เท่าไหร่น่ะ คุณรู้สึกได้ว่าคำพูดที่แบบที่เด็กๆเคยพูดกันอะว่าแบบ อยู่ไม่ได้ถ้าขาดเขาอะ มันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะแล้วสิ่งที่เขาให้คุณได้อะ เขาให้คุณได้ทุกอย่างเลย เขาให้คุณได้เกือบหมด เขาสามารถดีดนิ้วปุ๊บแล้วทุกอย่างก็ได้ตามที่คุณอยากได้ แต่อย่างน้อยคุณต้องอยู่ใน control ของเขาอย่างน้อยคุณต้องอยู่ในความเชื่อฟังของเขา คุณห้ามเดินออกนอกลู่นอกทางเด็ดขาด เขาคือคุมชีวิต ในโลกมนุษย์ของคุณด้วยแล้วก็คุม ชีวิตในโลกความตายของคุณด้วยกวางไม่รู้นะคะว่าเขาถึงขนาดว่าอาจจะมีแบบ beat up หรือเปล่านะ แต่ถ้ามียังไงก็ต้องแบบ ดูทางหนีทีไล่ไว้ด้วยนะคะ อย่าให้ตัวเองต้อง ตกไปอยู่ ในสถานที่ที่อันตรายนะคะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะ ของคนมีคู่ค่ะ ขอไพ่ให้คนมีคู่นะคะ4ใบพอค่ะ อ่ะ4ใบอ่ะมา5ใบมา <laughs> ครึ่งกลางๆมาอีกอ่ะ ดูเหมือนนะคะมีไพ่นะคะ10เหรียญนะมีไพ่10เหรียญมีไพ่2ไม้นะคะมีไพ่แฮงแมนค่ะแล้วก็มีไพ่5เหรียญค่ะแล้วก็ตามด้วยไนท์ถือเหรียญนะคะ เขาบอกว่าเนี่ย คุณนะคะกับเขาตอนนี้อาจจะแบบห่างกันนะคะ เพราะว่าใครสักคนหนึ่งนะ อาจจะต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็นไปได้ แล้วก็ เดี๋ยวกวางขอขยายคำนี้นิดนึงนะคะ คุณกับเขาเป็น perfect match กันนะคะ จริงๆ คนหนึ่งเป็น queen ไม้ อีกคนหนึ่งเป็น queen ทูอีกคนหนึ่งเป็น king ไม้ แต่สังเกตอะไรไหม queen หันหน้าไปฝั่งนี้ king หันหน้าไปฝั่งนี้ คือ เรื่องกิจการในบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครสนใจซึ่งกันและกันเลย เห็นไหมเขาถึงบอกเนี่ย ทุกอย่างทำอะไรรวดเร็วทันใจ มาปุ๊บไปปั๊บ ไม่มีการร่ำลา ไม่มีการพูด ไม่การพูดจา ไม่มีการคุยกัน มันถึงได้เกิดไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ ตอนแรกกวางงงนะคะ เพราะว่ามีไพ่10เหรียญขึ้นมาเนาะ ไพ่10เหรียญขึ้นมา โอเค มีไพ่2ไม้ โอเค อาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนเนาะ อ่ะ แต่มีไพ่5เหรียญขึ้นมา มีไพ่แฮงแมนขึ้นมาอีก แสดงว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งโดนทิ้งนะคะ แน่นอนค่ะ สุดท้ายแล้ว ตัวควีนเองเนี่ยแหละค่ะ ควีนเองเนี่ยแหละค่ะ ถูกทิ้ง ทั้งที่ควีนเองนะ ควีน เป็นคนที่มีลักษณะที่พึ่งพาตัวเองได้ คุณลองมองย้อนลงไปก่อนหน้านี้ แล้วลองมองเข้าไปในกระจก ใช่ ฉันเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ ฉันทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ ใครๆก็ต้องพึ่งพาฉัน ฉันมีลูกน้องใครๆเขาก็ต้องมาถามหาฉัน เนี่ยคือตัวคุณ แต่ตอนเนี้ยตัวคุณวิ่งเข้าหาความรัก ทั้งๆที่เมื่อก่อนน่ะ คนคนนี้นะ ไม่มีทางวิ่งหาความรักเด็ดขาด เธอไม่มีทางวิ่งหาความรักเด็ดขาด เธอวันๆเอาแต่ทำงาน เอาแต่บริหารงานซะส่วนใหญ่ ไม่ใช่แค่งาน บริหารงานนอกงานใน โอ้ยสักกระเบือยันเรือรบ เธอเก่ง แต่สุดท้าย คนนี้เก่งกว่า คนนี้เขาใช้ passion ของเขา ในการขับเคลื่อนชีวิตตัวเอง เขามีเงินให้ครอบครัวนะคะ นะ ไม่เถียงค่ะ ไม่เถียง เขาสามารถหาเงินมาให้ครอบครัวได้ ดีเยี่ยม ดีเยี่ยม ถึงแม้เขาจะไปนอกสถานที่ไม่เป็นอะไร แต่ว่าหาเงินมาให้ครอบครัวดี ดี ดีทีเดียว แต่ก็ถามว่า แต่สุดท้ายแล้วนะ ไพ่มันออกมาว่าอะไรรู้ไหม ไพ่มันเป็นนี้อ่ะ มันเป็นม้าที่มันมีความมั่นคง ม้าสีดำเนี่ยคือความมั่นคง ม้าที่อยู่นิ่งและหยุดเฉย แต่ถ้าถามว่าคุณสองคนน่ะ อยากพัฒนาไหมอ่ะ ถ้ากวางถามแทนให้นะคะ คุณสองคนอยากพัฒนาไหม อยากพัฒนาสร้างเป็นครอบครัว อยากมีลูก อยากมีอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวนี้ไม่มีทางพัฒนานะคะ ก็คงยังอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดอยากถามว่าครอบครัวนี้คุณ จะเป็นยังไงต่อไป ก็จะเป็นแบบนี้ต่อไป คุณก็ยังคงยังคอยตามเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หาความรักไปเรื่อยๆค่ะ นะ ยิ่งเขาอยู่ต่างแดน คุณยิ่งคิดถึงเขา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ไอ้นี่ก่อนนะคะ คำแนะนำก่อนเนาะ มาดูคำแนะนำกันก่อนค่ะ โอ้ ไพ่อันแรกนะคะ เขาเขียนว่าลมเพลมพัดเนาะ ลมเพลมพัดก็คือ ของอะไรที่มันแบบ ไม่ดีไม่ดีอ่ะ มันจะเข้าตัวเราเนาะ แต่ถ้าเราเป็นคนดี เรายึดศีล เรามีศีลที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว อย่าได้ไปกลัวค่ะ นะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่เราไม่ได้ทำบุญเพิ่ม ไม่ได้ต่อบุญเพิ่มเลยนะคะ ก็ต้องกลัวไว้บ้าง นะ เพราะว่ามันเหมือนวันหนึ่งอะบุญมันก็หมดไปอะค่ะ นะ บุญมันก็ยังไงอะบุญมันก็คือเหมือนน้ำหอมอะใช้ใช้ใช้ปุ๊บอะเดี๋ยวมันก็หมดนะคะ นะ อ่ะ มาต่อกันนะคะ อ่ะ แล้วก็ระวังนะคะ ให้ระวัง ระวังจากคนรอบกาย รอบตัว รอบ เนี่ย ระวัง บางคนก็เข้ามาแบบเจาะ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 เหมือนแบบท่าดี แต่จริงไม่ใช่ เจาะปากเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะมาต่อกันนะคะ ไพ่ใบนี้นะ อ่ะ น่ารักมากเลยนะคะGame of Thrones นะคะ เขาบอกว่าความพยายามเป็นผล ความพยายามเป็นผลก็ต่อเมื่อไหร่ เราต้องตั้งใจทำถูกไหมคะ ถ้าเราไม่ตั้งใจทำอะไรเลยมันก็ไม่เกิดผล เราทำมันอย่างรวดเร็ว เกิดผลไหมเกิดผล เกิดผลแบบรวดเร็วมาดั่งฝัน แบบสายฟ้าฟาดมาแล้วก็ไปเลย ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าอยากมีความรักที่ดีเราต้องเริ่มจากอะไรเริ่มจากการเรียนรู้ค่อยๆคุยกัน มันไม่เสียหายนะมันไม่เสียหายนะคะที่ว่า เฮ้ยเราเริ่มไปแล้วอ่ะเราเริ่มไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าไอ้คนนั้นมันไม่ดีอ่ะ ก็ไม่เป็นไรก็เป็นบาปกับมันเองอีกหน่อยอ่ะมันก็ไม่ได้เจอใครที่ดีกว่านี้หรอก นะอีกหน่อยมันไม่ได้เจอใครที่ดีมากกว่าตัวมันเองหรอก จริงๆนะคะ เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ทุกอย่างอ่ะ ต้องใส่ความพยายามนะคะถ้าไม่พยายามอะไรเลย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างเช่น ความอดทน ความอดทนความพยายามมันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนะ บางคนน่ะ ไม่รอเลยนะ คืนนึงก็ไม่รอ หลับตายังไม่รอเลยเฮ้ยขออยากให้มันผ่านไปอ่ะ เหมือนเคยเห็นนี่ไหม ที่เขาให้น้องหมา ให้ขนมน้องหมา แล้วก็เสร็จแล้วก็บอกให้หมาบอกว่ารอ รอแล้วเดี๋ยวเจ้าของอ่ะออกไปข้างนอกห้อง เจ้าของออกไปนอกห้องเลยนะแล้วหมาดูซิว่าหมามันจะกินหรือไม่กินหมาบางตัวมันก็กิน หมาบางตัวมันก็ไม่กินอันนี้อย่าไปถือไปอย่าไป take serious นะคะว่ากวางเทียบคนกับหมาแต่กวางหมายถึง experiment อันนี้อ่ะหมายถึงมันสามารถใช้ได้กับคนนะคะ ว่าถ้าเราอดทนรออ่ะ เราจะได้อะไรดีๆนะคะ อ่ะถ้าเกิดใครชอบนะคะ ในการ อัดวิดีโอครั้งนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ด้วยนะคะวันนี้กวางไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ